ครับ ตัวนี้แหละครับไอ้ สามหมื่นแปดพันบาทครับ เอาตามกันแล้ว สามหมื่นแปดพันบาท
ป้าป้า ออกหน้าจอทีวีพุ่นนะ
สวัสดีครับพ่อ ฮ้องไว้เท่าใดครับนี่ โอ้ งามเว้ย
โอ้ สี่แปดเท่านั้นเด้
สี่หมื่นแปดพันบาทพี่น้อง ท้ายสนามงามงามครับนี่ ต่อรองได้เนาะพ่อ
ต่อได้บ่ได้หลายเด้ แต่ว่าเราฮ้องสิขายเนาะ
ครับ อืม ราคาใกล้สิขาย
คันฮ้อง
อยากขายแล้วเนาะพ่อ
อยากขายแล้วบาด
ครับ สี่หมื่นแปดพันบาทพี่น้อง หนุ่มหล่อหนุ่มใหญ่ครับ สูงใหญ่นี่ ใครอยากได้พ่อพันธุ์เด้อ ผู้ใดถามหางัวผู้หลายๆคนนี่ครับ เบิ่งได้เลยนี่ ถ่ายให้จุใจเลยครับ ผสมเก่งพร้อม ทับเก่งพร้อม สี่หมื่นแปดพันบาทครับ เอาฟังนี่ย้อนแสง โครงสร้างดีครับ เบิ่งหน้า รอบหนึ่ง หนังหนา ขาใหญ่ดี สีเม็ดบักขาม สีงามครับ สู้แดดดีงามอีหลี หล่ออีหลีครับ สี่หมื่นแปดพันบาท ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะพ่อเนาะ ครับ มาจากทางไหนครับคุณพ่อ ตะการพืชผลอุบลเฮาเนาะ ครับ ฝากเบอร์โทรไว้ได้ครับคุณพ่อ ศูนย์แปดห้าห้า แปดสามศูนย์ สามห้าสอง ครับผม มักกะทักทายคุณพ่อมาได้เด้อครับผม หนุ่มหล่อท้ายสนามครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับคุณพ่อ เอามาจากโตครับ ตัวเดียวนี่บ่ครับ
แม่น
ฮ้องไว้เท่าไหร่พ่อเนี่ย
ฮ้องไว้สิบห้าร้อย สองหมื่น
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่น
ครับผม นี่ครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท ต่อรองได้เนาะครับ ต่อได้บ่ครับจักหน่อย ได้จักหน่อย <laughs> ท้ายสนามครับ คลิปนี้สิเน้นงัวผู้ครับนี่ จุใจเลยผู้ใดถางัวผู้ห้ามพลาดเด็ดขาด นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรไว้แน่ครับคุณพ่อ จำได้บ่ครับเบอร์โทร
หือ จำบ่ได้
<laughs> เอาให้ฮู้ราคาครับผม ช่วงท้ายสนามเด้อ ครับ มาทางไหน มาจากทางไหนครับคุณพ่อ
มาแต่อุบลครับ
อุบลเนาะครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ พ่อสวัสดีครับ มาจากโตครับนี่
มาสี่ตัวครับ
อ๋อ อีก อีกสองอยู่ไสครับ ขายแล้วบ่ครับโอ้
ขายแล้วครับ
เหลือสองเนาะ ยกหรือแยกครับพ่อนี่
ยุกครับ
ยกห้องเท่าไหร่ครับ สองตัวนี่
ตัวหมื่นหกพันห้า
ตัวละเท่าไหร่ครับ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ แยกตัว นี่ครับ สีสีออกนวลๆครับนี่ หนุ่มรอท้ายสนามก็อีกคู่หนึ่งครับผม ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเนาะพ่อ ต่อรองได้เนาะครับ
ได้ครับ
ครับผม โอ้ งามงามงาม เบิ่งท้ายตัวนี้ก่อนครับนี่แข้งขาดีครับ แข้งขาใหญ่รอครับได้ใหญ่ได้อีกหลายครับ ครับ ไปได้อีกไกลบ่มีตำหนิเนาะพ่ออ่ะอีกฝั่งหนึ่งจุใจครับคลิปนี้จุใจเลยงัวผู้ครับ ครับเอาฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับคุณพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
สองเก้าเจ็ดสี่
สองเก้าเจ็ดสี่ครับผมมักกะทักทายคุณพ่อมาเด้อครับเด้อมาแต่ทางไหนครับคุณพ่อ
อุบลครับ
อุบลโอ้ทางนี้อุบลมาเบิดเลยเนาะครับนี่ครับผมโอ้ไปตลาดวารินบ่ครับมื้ออื่นโอ้บ่ได้ไปมันไกลผมเอาเดี๋ยวมีโอกาสสิได้ไปพ้อกันอยู่ดอกวันเสาร์นี่อยู่อั่นห้วยฝ้ายอันตะการเนาะครับเนาะครับครับครับเอาขอบคุณครับพี่น้องไทยอุบลหลายครับนี่ท้ายสนามเอาพาชมหนุ่มรอท้ายสนามครับเบิ่งเพลินๆตัวใดเห็นเจ้าของก็สิได้ราคาครับพร้อมเบอร์โทรตัวใดบ่เห็นก็เบิ่งเพลินๆครับพ่อเดี๋ยวมาบ่ครับเดี๋ยวงัวมาบ่ครับนี่ครับนี่บ่พ่อโอ้ขอเบิ่งราคาหน่อยครับห้องเท่าใดครับนี่ครับสี่หมื่นสามพันห้าสามพันห้าร้อยบาทครับผมสี่สามห้าสี่สิบสามจุดห้าคะแนนครับผมสูงใหญ่ตัวใดอีกครับพ่อตัวใดอีกครับน้อยๆตัวนี้ห้องเท่าใดครับ
หมื่นหกพันครับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งตัวนี้ก่อนหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับนี่ครับแข้งขาครับหนึ่งหมื่นหกพันบาทต่อรองได้เนาะพ่อผู้ใดนำหางัวผู้ครับนี่จูใจเลยคลิปนี้ท้ายสนามครับเอาตัวนี้แม่นบ่ครับ
ของพวกลูก
ของเพิ่นเนาะครับเนาะสองตัวนี่บ่ครับพ่อ
สามครับ
ตัวใดครับนี่บ่ครับห้องไว้เท่าใดครับเนี่ย
ตัวนั้นหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับนี่ครับทรงถึงเชื่อง <laughs> หนังหนาครับนี่แข้งขาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ นี่ตัวนี้หมื่นเก้า ตัวนี้หมื่น ตัวนี้หมื่นเก้าครับผม ตัวนี้หมื่นหก ตัวนั้นสี่หมื่นสามพันห้าร้อยเนาะพ่อเนาะ ครับ เบิดแล้วเนาะครับ เดี๋ยวเบิ่งฝั่งนี้ก่อน <laughs> เบิ่งฝั่งแดดนำครับ ช่วงยาวช่วงดีครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับนี่ ครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับคุณพ่อ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองแปดศูนย์แปด
สองแปดศูนย์แปด
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก ครับผม ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะสามตัวนะครับ
ครับ
หนุ่มรอสามตัวนี่มาแต่ทางไหนครับคุณพ่อ
มาจากอุบลครับ
แม่นเบิดเลยบ่ครับในอุบล
ครับตะการ
ครับ ครับ จากตะการเนาะ ห้วยฝ้ายวันเสาร์เนาะพ่อ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิไปเยี่ยมไปยามอยู่ดอก
ครับ ครับ
ครับ
บ้านอยู่แคมแคมห้วยฝ้าย
ช่องครับ ครับผม ช่องวิถีพาไปเด้อพ่อ ฝากให้เด้อครับ เดี๋ยวสิลงให้จักหน่อยล่ะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ เท่าใดนี่พ่อ
โอ้ยงัวผมบ่งามครับหัวหน้า
อ๋อ
อืม
ฮ้องไว้เท่าใดครับ
ผมไว้ฮ้องไว้สองหมื่นแปด
ตัวละเนาะครับ
ตัวละหมื่นสี่
โอ้ ตัวละหมื่นสี่
ครับ
โอ้ ขออนุญาตถ่ายเด้อครับ พี่น้องถามหาอยู่ครับ งัวผู้ ตัวละหมื่นสี่เนาะพ่อ สองตัวนี่บ่ครับ
เออ
โอ้ อันนี้บ่แม่นเนาะ สองตัวนั่นครับพี่น้อง ตัวละหมื่นสี่ครับ ยกก็สองหมื่นแปดครับผม
ต่อได้อยู่
ครับ ช่องผมถ่ายหลายรูปแบบครับพ่อ บ่ได้ว่างัวงามอย่างเดียว เอา ไปเบิ่งหน้าครับ สองตัวเนาะพ่อ ตัวละหมื่นสี่ครับ หนุ่มหล่อท้ายสนามครับ มาแต่ทางไหนครับพ่อ
เก็บมาละ
โอ้ อุบลอีกแล้วครับผม พี่น้องอุบลหลายครับ ท้ายสนามนี่ เสียดายมื้ออื่นบ่ได้ไปวาริน ไกล ผมติดงานอยู่ร้อยเอ็ดบ่ได้ไปวารินครับ เคยไปอยู่เทื่อหนึ่งงัวก็หลายหลาย นี่ครับ ตัวละหมื่นสี่พี่น้อง หนึ่งหมื่นสี่พันบาทต่อหนึ่งตัว ยกคู่ก็สองหมื่นแปดครับ ต่อรองได้เนาะพ่อ ครับผม ฝากเบอร์โทรไปแน่ครับคุณพ่อ
โอ้ยพ่อบ่มีเบอร์โทรแล้วลูกเอ้ย
ครับครับ
นี่
เอามักก็ติดตามไปทางอุบลเด้อพี่น้องเด้อไปห้วยฝ้ายไปวารินคือกันเนาะครับเนาะ
เออ เออ ไปวารินมันล่ะ
ครับครับเอาผู้ใดไปวารินก็สิเห็นกันครับผม ครับ ตัวละหมื่นสี่เอาได้ถามราคาคุณพ่อไว้ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เอาหาร้อยได้ที่ไปไป
ครับสำหรับคลิปการถ่ายทำ อ่า สำรวจราคางัวที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวาง อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรประจำเช้าวันอังคารนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปครับ มื้ออื่นพบกันที่ตลาดบ้านหันครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องมาชมราคางัวผู้หนุ่มหล่อตรงช่วงท้ายสนามเลยครับเด้ออ้ายเพิ่นมาเพิ่นเอามาตั้งสิบแปดตัวครับมาชมราคาพร้อมกันครับผมโอ้ยเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่ครับอ้าย สี่หมื่นหกพันบาทครับอืมๆสี่หมื่นหกพันบาทพี่น้องหนุ่มหล่อครับสูงใหญ่สีเม็ดมะขามช่วงดีครับโอ้โหนกใหญ่ดีสี่หมื่นหกพันบาทครับภาพเบื้องหน้า
หนังดีหนาดีเบิด
ครับหนังดีหนาดีครับพี่น้อง
ครบเบิด
ครับผมอ่าตัวต่อไปเลยครับตัวใดครับตัวตัวปุ่นบ่ครับ
แม่น
ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
แม่นเบิดตัวนี้ห้องห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหกครับพี่น้อง
ตัวแดงใหญ่
ครับครับเบื้องโคนนะเบื้องโคนครับโคนหางสูงใหญ่พี่น้องสูงกว่าผมอีกว่ามันร้อยสูงอีหลีครับตัวนี้
พอพันได้สบายครับตัวนี้
ครับเดี๋ยวลบลบรถก่อน
ตัวนี้สูงใหญ่ครับ
ครับ
พอพันได้สบายเลย
ครับ
ร้อยหกสิบขึ้น
ร้อยหกสิบบวกแน่นอนนะครับเนี่ย
ครับผม
สูงเดี๋ยวรอรถกันอ่าต่อรองได้เนาะครับ
แม่นครับแม่น
ครับผมโอเคเดี๋ยวพาเบื้องหน้าครับนี่ขอราคาอีกรอบครับตัวนี้ห้าหมื่นหกพันบาทครับผมตัวนี้แหละครับแม่นบ่ครับนี่สี่หมื่นสองพันบาทพี่น้อง
ผมมีบ้านต้อยนนทบุรีครับติดต่อได้
ครับ <laughs> สี่หมื่นสองพี่น้องตัวนี้แข้งขาดีครับทุกโตเลยเบื้องหน้าอีกรอบผู้ใดมักงัวผู้อย่าพลาดนะครับดิจัดให้แบบเต็มๆเลยครับครับตัวนี้แหละครับไอ้สามหมื่นแปดพันบาทครับเอาตามกันแล้วสามหมื่นแปดพันบาทนี่ครับ หนังหนาดีครับนี่ เอา ครับผม หนึ่ง สอง สาม ห้าตัวแล้วครับ โอ้ จุใจเลย
อีก
ครับนำพึ่งเลยครับผม
ตัวนี้ก็สามหมื่นแปดครับ
สามหมื่นแปดพันบาทครับตัวนี้ ช่วงยาวดีครับ รอทุกตัว นี่ครับ รอทุกตัว ครับ
ใครสนใจพ่อพันธุ์
ครับ
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้า
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ
ใครสนใจพ่อพันธุ์ติดต่อดูครับ
ครับ
มีต่อยนุ่นสมบูรณ์
ครับ
ฝ่ายตะการนะครับ
โอ้ มาจากอุบลอีกแล้วครับ ท้ายสนามแม่นเบิดเลยบ่ครับ มานำกันเบิดเลยเนาะ ครับ ผมไปถามมากันกันอุบลคือกัน มื้ออื่นวารินเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ
วันพุธวารินชำราบ
พุธวารินครับผม ตัวนี้แหละครับ ถามราคาผู้ใหญ่เพิ่นอีกก่อนครับ
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้าครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ นี่ครับ ตัวนั้นแหละครับผม
ตัวนั้นสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันเท่าไหร่ครับ
แปดพันซีซี
สามหมื่นแปดพันซื่อๆครับผม จูใจครับ จูใจ ครับผม นี่ ครับ เอาประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> พอหอมปากหอมคอ มักกะทักทายผู้ใหญ่มาได้เด้อครับเด้อครับบ้านใดเนาะครับผม
ครับ ครับผม นู่นสมบูรณ์หอยไฟครับ
โนนสมบูรณ์ห้วยฝ้าย ตะการพืชผล อุบลราชธานีครับพี่น้อง ให้เบิ่งตัวหลักๆก่อนครับผม เอามาหลายอยู่
ครับ
เอา ครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
สองสามสามหก
สองสามสามหก ครับผม มักกะทักทายเพิ่นมาได้เด้อครับเด้อ
ครับ
มาคุยมาต่อรอง
มักพอพันธุ์มักงัวผูครับ
ครับ งัวผู้เป็นหลักเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับ ครับสำหรับคลิปการสำรวจราคางัวนะครับที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง จังหวัดยโสธรประจำเช้าวันอังคารนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องในสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไปครับ นัดหน้าไปสนามใดก็ฝากติดตามต่อไปด้วยครับเด้อครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ